Hello everyone สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมธนอาร์ตนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสมัครแอปที่มีชื่อว่า Weverse นะครับ แอปที่เกี่ยวกับ Idol เกาหลีนะครับ หรือ Kpop นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่อยากอยากจะโหลดแอปนี้นะครับ ก็สามารถโหลดทาง Play Store นะครับ แล้วก็ทาง App Store ก็มีนะครับ โอเค หน้าแอปก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่อยากเสียเวลาก็เริ่มสมัครกันเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องดันอาร์ตด้วยนะครับ โอเค หลังจากที่เรากดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้าจะมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดเลือกภาษาที่เราถนัดนะครับ โอเค หลังจากที่เรากดเลือกภาษาแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดอันสีเขียวนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เขาจะให้เลือกสามช่องทางให้กดล็อกอินนะครับ โอเค แล้วก็กดสีเขียวนะครับ โอเค หลังจากที่เรากดแล้วนะครับ แล้วก็กดตรงสีเขียวนะครับ โอเค คำบนข้อเขาจะถามว่าใครที่มีรหัสเกี่ยวกับแอป Big Hit Shop นะครับ ก็สามารถล็อกอินได้เลยนะฮะ โอเค ของเราจะมาเลือกช่องทางที่เราจะเลือกเราจะล็อกอินนะครับ โอเค สำหรับของผมก็จะเลือกช่องทาง Google นะฮะ โอเค หลังจากที่เราเลือกบัญชี Google เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรากด Next นะครับ เพื่อจะไปยืนยันอีเมลนั่นเองนะครับ โอเค โอเค แล้วก็กด sign up นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ให้เรากรอกรหัสผ่านให้เสร็จสิ้นนะครับ นะครับ กรอกรหัสผ่านให้เสร็จสิ้นนะครับ นะครับ กรอกให้เสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกรอกก่อนนะครับ โอเค หลังจากที่ผมกรอกเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็กดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับ โอเค แล้วก็กดพิมพ์ชื่อเลยนะครับ จะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตามใจตามสบายเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับ โอเค ก็พิมพ์ชื่อตามใจเลยนะครับ ตามสบายที่เราชอบนะครับ โอเค หลังจากที่เรากดเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าให้เลือกสัญชาตินะครับ ข้างบนก็จะเป็นเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นอืมไม่ใช่เกาหลีนะครับ โอเคหลังจากที่เรากดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็อ่านเงื่อนไขของเขาให้หมดนะครับ แล้วก็กดยอมรับข้างบนนะครับ ติ๊กถูกทั้งหมดเลยนะฮะ โอเคหลังจากที่เราติ๊กถูกแล้วนะฮะ ให้เรากด next นะครับ ให้กดต่อไปเลยนะครับ แล้วก็กด yes โอเค ตรงนี้นะครับ เขาจะไป ไปที่บัญชี Gmail ของเรานะครับ นั่นไงครับ เอาขึ้นแล้วนะครับ โอเคเรากดเลยนะครับ หลังจากที่เรากดนะครับ ให้เราเลื่อนอ๋อแล้วก็เจอกับอันสีเขียวนะครับ เขา ว่าเพื่อจะไปยืนยันอีเมลนะฮะ โอเคกดเลย นะครับ โอเครอสักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ให้เรา พิมพ์ Gmail ที่เราสมัครแล้วก็กรอกรหัสผ่านที่เราใส่นะครับ โอเค ก็เสร็จอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ ชอบในการเป็น ศิลปินนะครับ ชอบในการ ฟังเพลงของ K-pop นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ได้นะครับ โอเคหลังจากที่เรายืนยันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เราจะมา ล็อกอินเข้าแอปกันเลยนะครับ โอเคก็ ใส่รหัสที่เรา นะครับใส่รหัสที่เราสมัครมาเมื่อกี้นะครับ ใส่ให้เสร็จสิ้นเลยนะครับ แล้วก็กดเข้าเลยนะครับ ง่ายๆนะครับก็ คลิปนี้ไม่ได้จะมาสมัคร WeChat นะครับ ขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ WeChat นะครับ วันนี้พลดาอาร์ตขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องดันอาร์ตหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้พลดันอาร์ตขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย